มีแนวคิดหรือว่ามีมุมมองในการเปิดร้านยังไงบ้างคะ
เมื่อก่อนนั้นทำงานบริษัท
ค่ะ
พี่ทำงานบริษัทเนี่ยทำของซีเมนต์ไทยแล้วก็เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการที่นภาลัย
อืม
ดูแลเรื่องงานออกแบบทั้งหมดในนภาลัยทีนี้พอสักพักหนึ่งคือพี่เอ็นเป็นคนเพื่อนเยอะแล้วชอบสังสรรค์สมาคมพู
อ่า
ดคุยเช้าๆตื่นขึ้นมาก็ไปร้านกาแฟทุกวันไปเสร็จด้วยความชอบว่าเวลาเราเจอเพื่อนอะเจอร้านไหนร้านกาแฟอยากได้ร้านที่นั่งนานๆแล้วแบบเจ้าของร้านหน้าตาสดใสเป็นกันเองลูกน้องทุกคนดูแบบอะไรอย่างเงี้ยกินน้ำชาจีนฟรีก็น่าไม่บูดอยากกินได้ผักเยอะๆอยากกินทุกอย่างแบบเยอะๆหมดเลยก็นั่งคิดไปหาที่ไหนมันคงไม่มีเปิดเองดีกว่า
อืม อ๋อ
ก็เลยด้วยการเปิดเองเนี่ยของพี่ผักทุกอย่างฟรีทุกอย่างเต็มที่ไปเลยคือแบบ
อืม
กินน้ำชาเปล่าๆฟรีๆก็ไม่ต้องโอเคคือขอแค่ว่าเขามานั่งที่นี่แล้วเขาสบายใจเหมือนกับแบบมาพักผ่อนพี่อยากให้ลูกค้ามาที่ร้านพี่แล้วรู้สึกเหมือนกับมาร้านตัวเองอะมาบ้านตัวเองหยิบทุกอย่างอะไรเองได้เองหมดเลย
อืม
เหมือนพี่ขายตอนเช้าพี่ก็ทำตั้งแต่ตอน5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทำสดวันต่อวันเลย
อืม
พวกนี้แล้วก็มีพวกเนี้ยกุ้งสาหร่ายเน้นกุ้งเยอะเพราะลูกค้าของพี่จะเป็นลูกค้าอิสลามเยอะ
อ๋อ
ที่นี่ติ่มซำเดี๋ยวนี้คือคนจะนึกถึงว่าติ่มซำคนจีนเข้าไม่ได้แน่ๆเลยมันจะมีหมูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าของพี่เอ็นจะเน้นกุ้งเยอะเหมือนมะระเนี่ยลูกค้าอิสลามเข้าพี่ก็ทำแค่มะระกับกุ้งไม่มีหมูเมื่อก่อนจะขายแค่ช่วงเช้าอย่างเดียว
อืม
8 โมงเช้า8 โมงครึ่งก็ไปทำงาน ตอนเย็นก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับมาก็ขายของพอเดี๋ยวนี้ลูกค้าเยอะขึ้นแล้วก็ขายทั้งเช้าทั้งเย็นหน่อยอย่างเงี้ยได้ช่วงเช้าช่วงเย็นก็เลยออกจากงานประจำมาทำตรงนี้
อืม อืม
ก็พี่ๆน้องๆช่วยกัน พี่น้อง3 คนก็มาช่วยกันคือพี่จะใช้พี่ชายในการชงคือถ้าเกิดของทุกอย่างเนี่ยเถ้าแก่ชงทำเองหมดเลยเราจะใส่ใจเพราะเป็นร้านเราเองเพราะร้านเราเองเราจะใส่ใจมากกว่าที่จะเป็นลูกน้องทำเพราะฉะนั้นทุกที่นี่ลูกน้องทุกคนพี่จะฝึกว่า
อา
ให้คิดว่าเป็นร้านตัวเองร้านอยู่ได้คุณอยู่ได้เพราะฉะนั้นลูกน้องพี่ทุกคนจะเก็บเข้าใจเสมอเลยว่าร้านนี้เป็นร้านของเขา น้องๆจะใส่ใจในการทำแล้วทำกันเองเนี่ยเราอาศัยพี่ๆน้องๆทำเราเริ่มจากไม่ต้องจ้างคนอาศัยด้วยการแบบว่าทำกันเองพี่ๆน้องๆพี่ชายชงชาพี่ทำโจ๊กน้องชายขาย
อืม
เราทำกันเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารับจัดเบรกรับจ็อบข้างนอกเราก็ไปทำกันพี่ๆน้องๆเมื่อก่อนเริ่มจากแค่รถกระบะคันนึงก็ขับกันไปทำอะไรเงี้ย ไปเปิดบูธตามร้านงานต่างๆพี่ก็ไป งานลาดงานฟรีงานหลวงพี่ไปหมด อาศัยว่าเราชอบไปแค่ใจรักก่อนอะแล้วอย่างมันตามมาเองทุกอย่างมันตามมาเองลูกค้าของพี่จะเป็นลูกค้าปากต่อปาก
อืม
ลูกค้าปากต่อปากก็จะชวนกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะปากต่อปากมาเรื่อยๆแล้วก็ลูกค้าก็จะอยากทานอะไรอาหารเนี่ยเราจะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามออเดอร์ลูกค้าลูกค้าอยากทานอะไรทำอะไรเป็นมาบอกเอาทำให้
ตอนนี้ทั้งเจ้าของร้านแล้วก็พนักงานรวมกันกี่คนคะพี่
7 คนค่ะลูกน้อง4 คนแล้วก็น้องชายพี่ชายแล้วก็พี่
อื
7 คนเราทำกัน7 คนเนี่ยคือเราอาศัยว่าเราแบ่งหน้าที่กันเราทำงานกันเป็นสามัคคีส่งมอบงานกันถูกต้องมันจะไม่มั่ว
อืมค่ะแล้วที่เปิดตรงนี้เปิดมาเป็นเวลาเท่าไรแล้วคะ
เราจะแบ่งกันตรงนั้น 2 ปีค่ะนับที่บ้านได้ไหมที่บ้านนี่ประมาณ5
อ๋อ
ปีคือเมื่อก่อนพี่ขายที่บ้านมาก่อนแต่ด้วยความที่แบบลูกค้านั่งในร้านมันเต็มแล้วที่ร้านมันแคบที่นี่มันหลังสนามกีฬากลางคนออกกำลังกายมีเหงื่อออกเขาอยากนั่งแบบจัดสวนอะไรเงี้ยพี่ก็เลยมาทำตรงนี้อย่างเงี้ย
ก็เหมือนกันขับขยับขยายร้าน
เป็นร้านเดียวกันใช่ขยับขยายร้านมาคือเปิดที่ร้านมา5 ปีแล้วก็ขยับขยายมาตรงนี้ค่ะประมาณ2 ปี
อืม
ขยายมาตรงนี้2 ปีขยายเพิ่มมาทีนี้ลูกค้าเราจะได้2 กลุ่มคือคนที่อยากนั่งแอร์หรือพัดลมสบายๆดูถ่ายทอดบอลก็นั่งที่น้องชายฝั่งโน้นฝั่งในบ้านแต่นั่งแบบชอบธรรมชาติหน่อยชอบลมเย็นๆโผล่ก็ฝั่งนี้อะไรเงี้ย
อาฝั่งโน้น
พี่จะแบ่งเป็นโซนแบ่งมัน feedback ดีลูกค้าชอบลูกค้าชอบเรื่องงานชอบบริการของเราชอบเรื่องอัธยาศัยของน้องๆในร้านพี่ฝึกลูกค้าทุกคนใช้คำพูดสุภาพกับลูกค้าให้คิดซะว่าแบบเหมือนกับเราไปที่ร้านอื่นเอาใจเขาใส่ใจเราพี่สนใจเรื่องแบบนี้พี่จะให้ความสำคัญลูกค้าทุกคนลูกค้าพี่ทุกคนไม่ว่า
สำหรับมา อา
เวลาเขามาทานที่ร้านเนี่ยเราไม่รู้ว่าลูกค้าแต่ละคนเป็นอะไรเป็นใครมาจากไหนเราทุกคนเสมอภาคกันหมดเพราะฉะนั้นพี่บริการลูกค้าทุกคนออกไปต้องประทับใจจากเรา
อืม
ทุกอย่างที่ลูกค้าคอมเมนต์พี่จะให้น้องๆเขียนไว้แล้วก็ปรับปรุงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้าคนนี้คอมเมนต์นี้เสร็จพรุ่งนี้เช้าเขาจะไม่เจอแบบนี้แล้ว
ลูกค้าของเรามีกลุ่มไหนบ้างคะพี่
ลูกค้าเนี่ยจะเป็นข้าราชการก็จะเป็นเทศบาลเป็นพยาบาลเป็นคุณหมอลูกค้าพี่จะเป็นคนออกกำลังกายและสุขภาพพนักงานบริษัทอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่จัดเบรกก็ตามโรงแรม มีจัดเบรกอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเวลามีงานอย่างเงี้ยพี่ก็รับจัดเบรก
อืม
เหมือนอย่างคุณหมออะไรเงี้ยทุกอย่างเราต้องผ่านอย.เพราะว่าพี่มีสาธารณสุขเขาก็มาตรวจ
อ๋อ
เขามาตรวจน้ำมันว่าน้ำมันเนี่ยพี่จะใช้วันต่อวันเลย
อืม
คือต่อให้มันจะไม่ดำคือวันเดียวเทแล้วก็พรุ่งนี้เปลี่ยนเลยจะไม่มานั่งของต้องใหม่สะอาดพี่เน้นความสะอาดเป็นหลัก แล้วสะอาดเรื่องรสชาติเรื่องบริการพี่เน้นพวกนี้หมดเลย ให้แล้วของทุกอย่างพี่จะไม่ใส่ผงชูรส
อืม
ที่ร้านจะไม่ซื้อผงชูรสมาตั้งเลย พี่จะแบบเนี่ยใส่ใจกับสุขภาพทุกคนลูกค้าทานไปแล้วแบบคือดูแลเรื่องสุขภาพ
กลับมาในเรื่องของอาหารนิดหนึ่งเดี๋ยวจะให้พี่ช่วยแนะนำเมนูแต่ละจานเนี่ยค่ะที่วางอยู่ตรงนี้ก็คือที่คัดมาตรงนี้ก็คือเป็นเมนูเด่นๆของร้านเลยนะ
ค่ะ ค่ะ เด่นๆของร้าน
เดี๋ยวเริ่มกันที่จานแรกเลยแล้วกันค่ะ
ซาลาเปาทอด ซาลาเปาทอดเนี่ยเราจะมีอยู่7ไส้
ค่ะ
เราจะมี7ไส้ซาลาเปาทอดแต่ละไส้เนี่ยถ้าเกิดเป็น ไส้หมูมันเป็นหมูแดงไข่เค็มอยู่ข้างในหมูแดงไข่เค็มถ้าเป็นไส้หวานก็จะมีเผือกไข่เค็มถั่วดำไข่เค็มแล้วมีสังขยามีครีมไส้กรอกหมูหยอง
อืม ค่ะ
ครีมกับสังขยาช่วงทานเจทานได้เพราะเป็นเนื้อสังขยาใบเตยเขียวๆเลยค่ะเราไม่ได้ใส่ไข่แล้วก็พวกครีมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกซาลาเปาทอดพี่ทำจำกัด หมดแล้วหมดเลยต่อวันถ้าเกิดใคร
คือทำแค่ขายหมด
ใช่ค่ะทำแค่ขายหมดหมดแล้วหมดเลยจะไม่มีแล้วซาลาเปานึ่งนี่เราเน้นที่ตัวไส้ข้างในจะไส้เยอะค่ะเหมือนไส้หมูสับตอนนี้ขึ้นชื่อหมูสับเนี่ยข้างในจะเป็นไส้แล้วมีไข่อยู่ข้างในครึ่งลูกเลยซาลาเปานึ่งเนี่ยพี่จะมี6ไส้ หมูสับหมูแดงสังขยาเผือกครีมถั่วดำจานที่2นี่จะเป็นกุ้งระเบิดก็เป็นเนื้อกุ้งอะค่ะอยู่ข้างในแล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังเหมือนกันอันนี้จะเน้นขายเด็กๆคือแถวนี้จะเป็นลูกค้าเด็กๆเยอะอยู่ใกล้โรงเรียนอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะเน้นขายเด็กๆก็คือพวกนี้ชุบเกล็ดขนมปังทานกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มเราก็ทำเองไม่เผ็ดน้ำจิ้มอมเปรี้ยวอมหวานหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อา จานนี้อะคะ
จานนี้เป็นหมูตุ๋นยาจีนอันนี้เป็นพี่ชายทำใช้ กระดูกหมูตุ๋นกับยาจีนคือเคี่ยวไฟอ่อนๆตุ๋นทั้งคืนเลยค่ะตุ๋นทั้งคืนแล้วมาขายตอนเช้าก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ แล้วมันจะนิ่มในเองในตัวของมันเลย
ตรงนี้ก็เหมาะเป็นพิเศษสำหรับคนรักสุขภาพด้วย
ใช่รักสุขภาพเป็นดอกไม้จีนบอกอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเครื่องยาจีนทั้งหลายเพราะฉะนั้นเวลาทานเนี่ยมันจะหอมพวกยาจีนหอมยาจีนแล้วก็เนื้อก็จะนิ่มๆ พวกนี้ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของติ่มซำนะคะ
ติ่มซำติ่มซำค่ะ
ทั้งหมดมีกี่อย่างคะพี่ถ้า
ติ่มซำนี่มีอยู่30กว่าชนิดค่ะ30กว่าชนิดเพราะฉะนั้นทุกอย่างเราจะเน้นเรื่องผัก เน้นผักเน้นเรื่องปลา
อา ค่ะ
เน้นผักเน้นปลาเน้นกุ้งพวกโปรตีนต่างๆหมูมันจะน้อยแต่ว่าก็ยังพอมีบ้างเพราะว่าคนยังชอบอยู่เนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเนื้อปลาเนื้อผักจะเยอะ
อืม อืม
เน้นสุขภาพเขาเยอะแล้วก็ที่ขายดีก็จะเป็นพวกเกี๊ยวกุ้ง
อืม
เกี๊ยวกุ้งเนี่ยเป็นกุ้งเป็นตัวๆเลยห่อกับใบเกี๊ยวแล้วก็มานึ่งนึ่งได้ทอดได้แล้วก็ถุงทองนี่เป็นปอเปี๊ยะห่อกุ้งค่ะแล้วก็ไอ้ที่ตัวผูกนะคะพี่จะใช้ตะไคร้
อืม
เวลาทานก็จะกรอบๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทานปอเปี๊ยะนี่เราไม่ต้องแกะเลย
อืมทานได้หมดเลย
ก็ห่อได้ทานได้หมดเลยคล้ายๆแบบเป็น คำเดียวอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
จานนี้เหมือนที่บอกเป็นปลาชุบเกล็ดขนมปังเนื้อปลาเราจะมาบดแล้วก็มาชุบกับเกล็ดขนมปังแล้วก็ทำเป็นแว่นๆเป็นคล้ายๆขนมโดนัทให้เด็กๆทานได้คือพยายามทำรูปลักษณ์ให้มันเด็กๆน่าสนใจอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
พวกนั้น ปอเปี๊ยะนี่ก็คือปอเปี๊ยะเป็นเนื้อเผือกไส้เผือกปอเปี๊ยะจะมีหลายไส้จะมีไส้ผักไส้เผือกแล้วก็ไส้ถั่วแดง
อื
แต่ว่าที่ขึ้นชื่อเป็นไส้เผือกเพราะว่ามันไม่หวาน
ม อืม
มันไม่หวานจะเป็นเนื้อเผือกล้วนๆแล้วคือแป้งปอเปี๊ยะมันจะกรอบกินกับน้ำจิ้มบ๊วยทานกับน้ำจิ้มบ๊วยแล้วมันจะอร่อยแล้วก็น้ำเราก็จะมีพวกน้ำชากาแฟโบราณทุกอย่าง
ค่ะ
จะมีพวกชาเย็น มีโกโก้โกโก้แท้โกโก้นี่พี่ใช้โกโก้แท้
อืม
ไม่ใช่พวกผงโกโก้จะใช้โกโก้แท้เลยแล้วก็มาชงมันจะได้แบบเข้มข้นความหอม
เคล็ดลับจุดที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจต้องมาใช้บริการต้องมาอุดหนุนที่ร้านเนี่ยค่ะพี่อยู่ที่ตรงไหนคะพี่มองว่าจุดหลักๆเลย
พี่ว่าอยู่ที่บริการกับความสะอาด เราใส่ใจลูกค้าเรื่องความใส่ใจลูกค้าพี่เน้นบริการลูกค้าอย่างดีคือให้เขารู้สึกประทับใจเป็นกันเองให้เขารู้สึกเหมือนกับมาบ้านนะคะอยากให้เขารู้สึกว่าเขามาที่ร้านแล้วเขาสบายใจมาทานอาหารแล้วอิ่มกลับไปก็สบายใจ
ค่ะ อา
อยากได้แบบนั้นแล้วก็ คือจากเสียงตอบรับอะ
อืม
ทุกอย่างเขาบอกอยู่ที่อัธยาศัยทุกอย่างกับในร้านมันไม่ใช่แค่ตัวพี่มันเป็นพนักงานมันเป็นทุกคนนะคะคือมาทุกคนใส่ใจลูกค้าดูแลดีแล้วก็รสชาติอาหารเราดูแลใส่ใจลูกค้าเพราะฉะนั้นของที่ร้านเนี่ย เราจะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือว่าลูกค้าสั่งออเดอร์ถ้าพนักงานลืมแก้วนั้นเขาจะทำให้กินฟรีเลย
อืม
สมมติว่าน้องสั่งชาเย็นสั่งชาเย็นปุ๊บพนักงานลืมปุ๊บเขามากินเขาปั๊บพอเราทวงได้มาชาเย็นแก้วนั้นจะไม่คิดตังค์ใส่ใจ
ท้ายนะคะพี่ที่พี่ได้มาเปิดร้านของตัวเองตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นนายของตัวเองตรงนี้ค่ะกับการที่ทำงานประจำอยู่ที่เมื่อก่อนแล้วพี่มีความรู้สึกแตกต่างกันยังไงบ้างแล้วก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจกับธุรกิจของเราในตรงนี้ยังไงบ้างคะ
แตกต่างแค่ว่า
ค่ะ
สิ้นเดือนเรารับเงินเดือนกับจ่ายเงินเดือนเนาะเรื่องอื่นไม่เหมือน่ไม่แตกต่างมากเพราะเวลาพี่ทำงานให้เจ้านายทุกคนพี่จะทำเหมือนกับเป็นร้านเป็นงานของตัวเอง
อาใช อา
เวลาพี่อยู่เนี่ยทุกวันนี้ออกมาแล้วเจ้านายเขายังตามอยู่อะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราโชคดีอ่ะเรามีงานทำเวลาพี่ทำงานพี่โชคดีไม่รู้สึกเหนื่อย แล้วเวลาบริหารงานดูแลงานอะไรเงี้ยพี่จะรู้สึกเหมือนกับแบบ เราใส่ใจทุกวันเราทำเหมือนกับเป็นสิ้นเดือนไม่ใช่ว่าวันนี้สิ้นเดือนต้นเดือนขายดีไม่ขายดีทุกอย่าง ทุกวันเหมือนกันหมดพี่ทำบริหารเวลาเหมือนกันทั้งหมดเราจะรู้จัดเวลาของตัวเองจัดสรรเวลาพี่รู้ว่ากี่โมงพี่ต้องตื่นกี่โมงพี่ต้องทำอะไรจะจัดฝึกตัวเองมีระเบียบวินัย
อืม
ไม่ว่าพี่ชายน้องชายทุกคนต้องมีความรับผิดชอบ
ก็จะติดตัวเรามาเลย
ใช่ทุกคนพี่ขอแค่ที่ร้านพี่จะฝึกทุกคนแค่ว่าซื่อสัตย์ของลูกค้าลืมไว้ทิ้งไว้เก็บไว้ให้เขาทุกวันนี้ไม่ว่าของอะไรลูกค้าลืมที่นี่ เขาจะมีเลยพี่จะมีตู้สำหรับเก็บของลืมลูกค้าเพราะฉะนั้นเขามาวันไหนเขายังได้ของของนั้นไม่หาย แล้วก็พี่เน้นความซื่อสัตย์เน้นความอดทนของลูกน้องทุกคนต้องมาทำคือเรางานบริการต้องอดทนอดกลั้นทุกอย่างอ่ะเราต้องผ่านเราต้องได้แล้วก็เน้นความเรื่องขยัน
อืม
ทุกลูกน้องพี่ทุกคนขยัน
อืม
พี่ก็ว่าพี่ขยันนะอยู่ด้วยกันแล้วเราเน้นเนี่ยค่ะยึดหลักแค่4ตัวขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนพี่เน้นแค่4ตัวนี้โดนพ่อแม่สอนแบบนี้เพราะฉะนั้นทำงานทุกอย่างมันจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลย
อืม อืม
พอขยันปุ๊บมันฝึกความซื่อสัตย์เราไม่อยากได้ของคุณเราก็อยู่ของเราแบบนี้แค่นี้มีความสุขแล้วก็ใช้แบบพอเพียงวันนี้เราได้เท่านี้เราทานเท่านี้พอเราขายเสร็จลูกน้องพี่อยู่ที่นี่คือเราทานด้วยกันเราอยู่เป็นครอบครัว
อืม
ทำงานเสร็จเก็บล้างทุกอย่างเสร็จปิดร้านทานข้าวด้วยกันเราจะมีอย่างนี้ด้วยกันอยู่เป็นกันเองหมดเลย ไม่ว่างานไหนก็ตามค่ะถ้าเกิดเราใจรักแล้วเรามุ่งมั่นเราตั้งใจทำงานทุกงานมีอุปสรรคพี่ทำมาตรงนี้กว่าจะได้ร้านขนาดนี้ค่ะผ่านอุปสรรคมานานนับประการผ่านมาร้อยแปดพันเก้า มันก็เหมือนกับอุปสรรคตัวนั้นมันเป็นตัวทดสอบมันเป็นแรงผลักดันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องผ่านมันไป เราใช้ชีวิตอะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยพอมันมีอุปสรรคขึ้นมา คิดง่ายๆช่างมันพี่จะช่างมันช่างมันในที่นั้นคือช่างมันไม่ให้เราเครียดแต่ว่าเอาบางจุดที่มาเป็นบทเรียนต่อให้เราพรุ่งนี้มันจะไม่มีอีก เอาบทเรียนพวกนี้มาสอนให้เราว่าพรุ่งนี้มันจะไม่มีมันให้เราช่างแล้วอะไรประมาณนี้ไม่ต้องเครียดกับมันผ่านมันไปให้ได้ใช้อุปสรรคทุกอย่างของพี่ที่ผ่านมาที่ยืนจุดนี้ได้ค่ะ ใช้อุปสรรคเป็นตัวผลักดันให้พี่ทำงาน ใช้อุปสรรคทุกอย่างมันสร้างกำลังใจให้ตัวเอง พี่ทำเจออุปสรรคมากมายไม่เคยท้อ แล้วเราเน้นความสามัคคีกันเน้นความสามัคคีกันเราอยู่ด้วยกันด้วยความสามัคคีความรักกันเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะทำทุกอย่างด้วยใจรัก ทุกอย่างแค่รักอย่างเดียวใช้ความรักทำงาน
อืม
ใช้ความรักทำงานง่ายๆ
อา
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ